ดูก็ลอกคลอง ลอกมาเยอะแล้วนะเนี่ย ปรับก็สวยจ้ะ เจาะฝั่งนู้นแล้วก็เจาะฝั่งนี้ แล้วก็ลอกฝั่งนี้โปะฝั่งนู้นนะครับ ดีครับ บ้านริมคลองดีนะ ดีตรงไหนป่ะ ดีตรงที่ว่าพอเขาลอกคลองใช่ป่ะ เนี่ยฮะ ดีตรงที่ว่าถ้าเขามาลอกคลองเสร็จปั๊บเขาเอาดินมาเอาดินจากในแม่น้ำน่ะนะขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมาโปะให้โปะให้โปะให้รู้ป่ะดินอย่างเงี้ยดินดีนะครับ นะฮะ เป็นดินหมักเลยแหละ ปลูกผักปลูกอะไรนี่งามเลยนะครับนะฮะงามนะครับเนี่ย นะครับ นะฮะ เนี่ยแป๊บเดียวมันก็แห้งพูดถึงแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะฮะแป๊บเดียวก็แห้งอ่ะมันไม่นานหรอก แต่ยอมรับเป็นดินดีแหละนะครับเป็นดินที่ว่าเป็นดินหมักหมมแล้วเป็นดินธรรมชาติเป็นดินในน้ำอ่ะ นะเห็นไหม เวลาเขาลอกแล้วก็โปะโปะโปะให้แต่ใครบ้านใครอยู่ริมคลองนะ ดีอย่างนี้แหละ ดีอย่างนี้แหละนะครับ เขาก็ขุด เขาก็จะโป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 ะริมริมโปะริมริมให้นะฮะ แถมก็ปรับพื้นที่ แถมปรับพื้นที่ให้ด้วยนะฮะปรับพื้นที่ด้วยอะไรด้วยเนาะ นะครับ นะฮะดีนะครับตรงนี้นะ มีการปรับพื้นที่ปรับอะไรให้นะครับ วนลึกนะครับเนี่ยไม่ใช่ตื้นๆนะครับเนี่ยลึกนะ เนี่ย ดูละโอ้โห เก่งฮะพูดถึงเนาะ ของกรมชลประทานนะครับของกรมชลประทาน ปรับพื้นที่ให้ด้วยอะไรให้ด้วยเนาะดีมากเลย นะเขาก็ได้ดินนะชาวบ้านเขาก็ได้ดิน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  ดีไม่ต้องไปซื้อดินด้วยนะครับบ้านอยู่ติดคลองนะครับผมขอบคุณมากครับ